Ja! Vill du leka yogis? Ah! Yeah! Ah! Vill du jag kommer ta dig!
นาน
Willy, jag kommer ta dig!
เข้ามาเล่นในบ้านมามันจะล้มมาเร็วๆมาเร็วๆทอมทอมมี่ทอมมี่พาน้องมา
No!
มันหนาวไหมลูกมันไม่ได้ใส่ชุดชุดนอนแม่ไม่
Yeah! No! Jag går inte dit, jag kommer inte.
เดี๋ยวก็ตกลงไป ทอมมี่เดี๋ยวน้องก็ตกลงไป
Han kommer inte ramla. Han här var. Kommer au. Au. Igen. Jag måste hoppa. Jag får inte hoppa ner. Vi ramlade.
อย่าให้มันเปื้อนในลูกเสื้อผ้าจะไปนอนแล้วแหมวินลี
Jag kommer inte ramla.
อย่าทำให้น้องล้มนะลูก
Jag, jag tar en kotte. Jag tar en kotte som här.
มันก็เฮ็ดให้ของล้มเองวิลลี
Man bara...
ถ้าใครเปื้อนจะได้อาบน้ำอีกนะบอกก่อนนะอาบน้ำอีกน้ำหนาวเลยนะ บ่สนใจเลยนะให้อาบอีกนะเพราะว่าซุปเปื้อน
Rätt när han är här, då springer jag.
ไปไม่กลัวเลยลูกกลัวลูก มีแต่ลูกนั่นแหละที่
Men om
กลัว
man, om man är rädd för humlorna, då är man dum. Om man är rädd för humlorna.
ลูกนั่นแหละดื่มลูก กลัว
För att om man känner på humlor, då bara man bränner sig. För det gör jätteont.
มันไม่เป็นอะไร
För att en geting gör ont.
เออมีแต่เยตติ้งที่มันต่อยคนอะหุ่มลูกมันไม่ต่อยเลย
Det, för getingar gör ont.
อืม
Men humlorna, humlorna är rädda.
หุ่มลูกเคยต่อยลูกเหรอเคยต่อยลูก ไหม
Jag, jag vet att humlor är rädda för människor.
มันเคยต่อยลูกไหมหุ่มลูกน่ะนะ
Jag kommer, för pappa gjorde så den gången.
ไม่ใช่อันนั้นเยตติ้งตัวนั้นน่ะ ระวังนะลูก
Bye bye. Bye bye. Alina. En, två, tre, fyra, fyra.
ไม่ลงไปตรงนั้นหรอกลูกเดี๋ยวน้องจะลงไปตามไม่ลงไปอ่ะลูก
Jag är rädd för myror.
ย่านทุกอย่างเจ้านั่นเจ้า เป็นหยังก็ย่านทุกอย่าง
Jag är rädd för myror för att när myror bajsar på människor,
ค่อยบ่เข้าใจ
när myror bajsar på människor, då börjar det göra ont.
มีรุ่นมีรุ่นมดน่ะนะโอ้ยย่านหดมดบ้านนี้เจ้าสิย่านให้หยังมดน่ะนะอ้ายหืมเดี๋ยวพรุ่งนี้มาม่าทำบ้านนกให้คนละอันเนาะเอาไหม
Du måste rita också när, när, när vi
ไม่ไม่ริต้าให้ทอมมี่มาทำเองริต้าน่ะนะเขียนน่ะนะ
oh, när vi kommer hem.
อืมมันจะทำบ้านนกไว้รอ
Ska du stanna hemma då?
ไปโรงเรียนลูกน่ะไปโรงเรียนพรุ่งนี้น่ะหนาวไหมอ้วนหนาวไหมอ้วนลิลี่หนาวไหมลูกผู้บดินหนาวไหม
Yeah!
ทอมมี่ถามน้องนี่น้องหนาวไหม
Är du kall? Willy, är du kall? Vänta, vänta, vänta! Willy, är du... Willy, så han är inte. Jag, jag blir...
วิลลี่ วิลลี่หนาวไหม
Jag blir... Willy, är du now?
หนาวไหม หนาวไหมลูก
Så.
หนาวไหมครับ
Oh no.
ฮะ
Han är inte now.
เอ๊ะอินเตอร์หนาว
Ja.
ป้าป้า